นะคะแช่เมื่อเราแช่เอาไว้แบบนี้นะคะใบเตยไปต้มเป็นน้ำใบเตยประโยชน์ของใบเตยสรรพคุณของเตยนะคะเตยหอมก็จะ ลดความดันนะคะและยังลดคอเลสเตอรอลได้ ให้มีรับประทานตลอดทั้งปีนะคะเตยเขาจะชอบน้ำชื้นๆแฉะๆนิดนึงนะคะจะปลูกแบบ ไม่ให้กระถางมีรูระบายก็สามารถทำได้หรือจะปลูกในวัสดุปลูกแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เราก็จะปลูกในกระถางก็จะอยู่ใกล้ๆมือใกล้ๆตัวใกล้ๆบ้านนะคะส่วนในสวนก็จะปลูกเอาไว้ตามริมสระริมคลองก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะปลูกแบบง่ายๆนะคะอันนี้ก็จะสามารถปลูกในถังน้ำแบบนี้ก็ไปหาถังน้ำมาเก่าหรือไปซื้อตามร้านที่ ร้านน้ำที่ถังแตกๆก็ได้นะคะเราก็จะมีเตยเอาไว้กินตลอดทั้งปีแล้วก็ปลูกตัดแล้วแช่ลงไปเลยนะคะอันนี้ก็จะ รากก็จะสวยงามมากๆนะคะแช่เมื่อเราแช่เอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถ ตัดใบนะคะลิดใบ ออกมาได้เลยนะคะก็ลิดทีละใบแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ใช้งานได้นะคะอย่างวันนี้เดี๋ยวครูก็คงจะต้องตัดไปต้มนะคะรากเขาจะสวยมากๆเพราะว่าไอ้ตัวถังแบบนี้นะคะเขาจะมีทำการสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็เตยก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะอันนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะ ตักน้ำใบเตยน้ำคลอโรฟิลปั่นเอาไว้รับประทานก็ได้นะคะก็ตัด แบบนี้ นะคะตัวโน้นก็รับประทานนะคะราคาสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะโชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ